ฐานะที่คุณสมัยบอกเป็นประเภทชอบตื่นรู้สู้โกงตามคำขวัญขององค์กรต่อสู้คอร์รัปชันนะครับของแอคเนี่ยก็พยายามเอาเรื่องนี้มาคิดหลายตลบมันเป็นได้ยังไงเหตุแผ่นดินไหวเนี่ยอยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้านห่างไปร่วมพันกิโลทำไมหายนะมาเกิดกับตึกสูงสตงแห่งเดียวถึงที่สุดที่เขียนบทความนี้ก็คิดว่าความน่าอับอายของสตงทำให้คนไทยจำนวนมากไม่อยากคุยกับต่างชาติดูเหมือนจะเป็นอาการพระพิโรธของพระสยามเทวาธิราชอันเป็นที่เคารพนับถือของคนไทยค่อนประเทศที่ดูความเป็นไปของบ้านเมืองเรื่องการคอร์รัปชัน คุณสมัยบอกคิดไปเรื่อยมองไปเรื่อยดราม่าการประพฤติมิชอบสตงไม่ใช่ความผิดของรัฐบาลนี้มันสืบเนื่องตั้งแต่รัฐบาลที่แล้วแล้วมาอย่างน้อยๆก็ เจ็ดแปด ปีแล้วก็โยงใยกับผู้ว่าการและก็คณะกรรมการสตงตั้งแต่สมัยโน้นเป็นลำดับสำหรับรัฐบาลปัจจุบันตอนนี้ขอให้เร่งสอบความผิดให้เร็วที่สุดหาทางกำกับดูแลสตงในอนาคตให้กลับมาขาวสะอาดเป็นฟางสีทองให้ได้และต้องไม่ละเลยนะการตื่นตัวของคนไทยระดับปัญญาชนจำนวนมากที่เขาก็ตื่นรู้สู้โกงกันตราบใดยังเป็นคลื่นใต้น้ำไม่ว่าจะเป็นเรื่องบ่อนคาสิโนโครงการใหญ่โตอื่นๆที่มีการเตรียมการที่จะเกิดในรัฐบาลชุดนี้ถ้าถึงฤดูน้ำลดเมื่อไหร่ระวังตอมันจะผุดด้วยก็แล้วกัน
ค่ะก็เป็นอดีตรัฐมนตรีคลังฝากไว้ให้คิดนะคะสำหรับการพบกันระหว่างนายกรัฐมนตรีไทยและนายกรัฐมนตรีมาเลเซียมีการพูดคุยในประเด็นใดบ้างพักกันสักครู่แล้วก็มาติดตามกันนะคะเพราะว่ามันจะมีประเด็นเรื่องของ
ไม่ต้องเอาเยอะนะ
ทรัมป์ด้วยว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยภาษีทรัมป์ไทยกับมาเลหยิบยกประเด็นไหนมาพูดคุยกันและมีอะไรเป็นรูปธรรมหรือไม่ค่ะ
ไม่ต้องเอาเยอะเดี๋ยวเหลือ
กรีนอัลคาไลน์วอชผลิตภัณฑ์ล้างผักและผลไม้ โดยไม่ส่งผลต่อกลิ่นและสีของผักและผลไม้หลังจากล้าง ช่วยชำระล้างฝุ่นสกปรกและสิ่งปนเปื้อนให้หลุดออกง่ายดายสั่งซื้อได้ทางบิ๊กซีฟู้ดแลนด์วิลล่ามาร์เก็ตกูเม่มาร์เก็ตโฮมโปรริมปิงซูเปอร์มาร์เก็ตลาซาด้าช้อปปี้คอลเซ็นเตอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง สอง เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ แปด ห้า หก หก ศูนย์ แปด ห้า หก ห้า เว็บไซต์ ที พี ไอ โพลิน ดอท คอม ไลน์ แอท ที พี ไอ พี แอล ถึงแม้จะอยู่ในวัยเกษียณ ดิฉันก็มีความสุขกับทุกสิ่งที่ได้ทำค่ะ และที่สำคัญดิฉันเองก็ทานถั่งเช่าคอดี้ไทย ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่คิดค้นและวิจัยเองมานานกว่า สิบเอ็ด ปี
ถั่งเช่าคอลลี่ไทยให้ปริมาณสารสกัดคอเลซิติน ศูนย์จุดหกห้า มิลลิกรัมต่อแคปซูล สุดคุ้ม ซื้อสามกระปุกใหญ่แถมฟรีหนึ่งกระปุกใหญ่ ราคาเซ็ตละ ห้าพันสี่ร้อย บาท หมดเขต สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โทร ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์หกหกเก้า ไลน์ แอท โทนี่ไทย
เบลแนะนำเทพไทยมาหลายปี หลายคนใช้แล้วชอบกันทั้งนั้นเลยค่ะ ส่วนใครที่ยังไม่เคยใช้ ลองใช้ดูสิคะ แล้วจะรู้ว่าปากสะอาดพร้อมสุขภาพช่องปากที่ดีเป็นยังไง
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
หลอดต่อไปเทพไทยนะคะ
มองเฟลอรสชาติล้ำค่าระดับเพชรน้ำแร่แบรนด์แรกและแบรนด์เดียวในไทย ที่ได้รับรางวัลด้านรสชาติ Diamond Taste Award สองพันยี่สิบสี่ จากการการันตี เจ็ด ปีซ้อนของเชฟนานาชาติ มองเฟลอโอมิรา
ดวงตามีอาการพร่ามัว มองไม่ชัดภาพซ้อน ตาแห้ง ภาวะเหล่านี้เกิดจากการใช้สายตาเป็นเวลานานค่ะ บำรุงได้ก่อนมีปัญหาด้วย Yes Care ผลิตภัณฑ์เพื่อการใส่ใจและดูแลสุขภาพดวงตาค่ะ ด้วยสารสกัดจากดอกดาวเรืองที่ให้สารสำคัญ ลูทีนและซีแซนทีน ผสมสารสกัดจากบิวเวอรี่ เบต้าแคโรทีน รวมทั้งผสานวิตามิน เอ และวิตามิน บี ค่ะ และยังมี zinc ซึ่งมีสาร active ที่มีส่วนช่วยซ่อมแซมและเพิ่มความแข็งแรงของผนังเส้นเลือดฝอยที่อยู่รอบๆดวงตาด้วยค่ะ ทานง่ายมากๆ แค่วันละ หนึ่ง เม็ด ปกติ หนึ่ง กระปุกบรรจุ สามสิบ เม็ด มูลค่า หนึ่งพันหกร้อย บาท พิเศษร้อยท่านแรกที่โทรเข้ามาตอนนี้ ซื้อวันนี้ สอง กระปุกรับเพิ่มฟรี หนึ่ง กระปุกเลยทันที จากมูลค่า สี่พันแปดร้อย บาท เราให้คุณใส่ใจดูแลสุขภาพดวงตาในราคาสุดพิเศษเพียง หนึ่งพันเก้าสิบ บาทเท่านั้น พร้อมจะส่งให้ฟรีทั่วประเทศ โทรเลยตอนนี้ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม สอง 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 หรือช็อปผ่านไลน์ได้ที่ แอท แฮปปี้ อันเดอร์สกอร์ ช้อปปิ้ง ค่ะ
สิบสี่ พฤษภานะคะ ก็มาลุ้นกันนะคะว่าคมชัดลึกอวอร์ดจะเป็นยังไงค่ะ
รู้สึกดีใจมากค่ะ เพราะว่ามันก็เป็นหนึ่งในขวัญกำลังใจให้เราได้มีผลงานดีๆ แล้วก็ได้ทำงานดีๆแบบนี้ต่อไป รางวัลสำหรับผมมันเป็นเหมือนผลลัพธ์ของการทำงานและการทุ่มเทและการตั้งใจมากกว่าค่ะ
การประกาศรางวัลนี้นะคะ เป็นการประกาศรางวัลที่แซ่บและเลิศที่สุดค่ะยังไงก็เดี๋ยวจะรอติดตามดูนะคะ
เสิร์ฟความสุขให้ทุกครัวเรือนกับเตาแก๊สสแตนเลสหัวคู่ทองเหลืองออตโต้ผลิตจากสแตนเลสอย่างดีแข็งแรงทนทานไม่ขึ้นสนิมมาพร้อมกับสองหัวเตาทองเหลืองร้อนเร็วร้อนไวไฟแรงรับความแรงไฟ
โอ้ตักมาเยอะจังอ่ะ เอาเก็บไว้กิน โอ้ตาย ย่าบอกว่าอย่าตักมาหลาย
อ๋อไม่หาย
ได้ถึงสามระดับไม่ว่าคุณจะผัดทอดต้ม
ก็ตักมาทำไมเต็มถ้วยนั่นน่ะ
เงินค่อยเลย
ตุ๋น หรือนึ่งใช้งานโดนใจทั้งครัวเรือนและร้านอาหารมั่นใจกับการรับประกันนานถึงหนึ่งปีเต็มไฟแรงทนทานทันใจต้องออตโต้เตาแก๊สสแตนเลสหัวคู่ทองเหลืองสั่งซื้อตอนนี้หนึ่งเตาสองหัวราคาปกติ
มันเหลือเห็นไหมน่ะ ข้าวหมดแล้ว
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า